สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทิพย์จะมาบอกสูตรการทำชาเขียวปั่นขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ โดยใช้ชาเขียวตรามือนะคะ ขั้นตอนแรกตักชาเขียวใส่ก้านชง ใส่ในปริมาณ สี่ ช้อนตวงค่ะ ตักให้พูนช้อนนิดๆนะคะ จะได้เข้มข้น เคาะก้านชงเล็กน้อยให้ชาสม่ำเสมอค่ะ เสร็จแล้วเปิดเครื่อง แล้วก็ใส่ก้านชงลงไป รอสักครู่ให้ไฟสีเขียวขึ้น เมื่อไฟขึ้นให้บิดไปทางซ้ายค่ะ น้ำชาก็จะค่อยๆไหลลงมานะคะ เราจะสกัดชาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ไม่ควรสกัดชาเกิน เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร เพราะจะทำให้น้ำปั่นของเราดูเหลวเกินไปไม่น่ากิน ต่อไปใส่ครีมเทียม หนึ่ง ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนค่ะ หลังจากนั้นใส่น้ำตาล สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วใส่นมข้นจืดไปที่ปริมาณ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ นมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร ต่อไปก็ตักน้ำแข็งใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์พูนๆ เทใส่โถปั่นเลยค่ะ เทลงไปเลย สูตรนี้จะเป็นสูตรหวานมันพอดี หากลูกค้าต้องการหวานน้อย ให้เราลดน้ำตาลลง โดยใส่น้ำตาลที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการหวานมัน ให้เราใส่น้ำตาลไปที่ สาม ช้อนโต๊ะ และใส่ครีมเทียมที่ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ปั่นเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เลยค่ะ ปิดฝาใส่หลอดให้เรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนของเรากันนะคะ ชาเขียว ห้า บาท ครีมเทียม สอง บาท นมข้นหวาน สอง บาท นมข้นจืด สองจุดห้า บาท น้ำตาล สอง บาท แก้ว ฝา หลอด สาม บาท รวมต้นทุนทั้งหมด สิบหก บาทค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการคำนวณต้นทุน สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ